ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะมารีวิวนะ เจ้าคีย์บอร์ด NUBWO นะครับ Mechanical Keyboard Blue Switch นะ ชื่อรุ่นนะครับก็คือ ULTIMATE NK หกสิบ นะครับ ตัวนี้ เอ่อเขียนไว้ว่า Programmable Gaming Keyboard หมายถึงว่ามันสามารถมาโครได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูหน้ากล่องกันนะครับคร่าวๆนะ ก็อย่างแรกนะครับ เขียนว่าเป็น อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสีนะครับ ตัวไฟนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็น Mechanical Key นะครับ Blue Switch นะ ตัวนี้เป็นสวิตช์ของ OUTEMU นะครับผมตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอัลลอยนะครับคีย์บอร์ดเป็น fully programmable key หมายถึงว่ามันสามารถสามารถเซตค่านะครับได้ไปได้ทุกปุ่มนะครับบนคีย์บอร์ดเลยนะครับผม แล้วก็อ่ะตรงนี้นะครับก็คือเขียนว่าเป็น OUTEMU Switch นะ OUTEMU Blue Switch นะครับ แล้วก็มาโครได้นะครับมาโครนั่นเองนะ เดี๋ยวไปดูหลังกล่องกันนะครับอ่าหลังกล่องก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับ เห็นพอดีก็เขาเขียนว่าอ่า all key rollover for extreme anti ghosting นะครับ ก็คือสามารถกดปุ่มพร้อมกันได้ทุกปุ่มบนคีย์บอร์ดนะครับผม ตัวตัวคีย์บอร์ดเป็นเพลทอลูมิเนียมอัลลอยนะครับตรงนี้ก็เป็น description นะครับอ่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้อ่าหน้าตาโปรแกรมหลังกล่องก็มีให้เห็นนะครับ เป็นแบบนี้นะ หน้าตาโปรแกรมนะครับอ่ะไม่รอช้านะครับ ไปดูตัวคีย์บอร์ด NUBWO นะครับ ULTIMATE ตัวนี้กันเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของเจ้าคีย์บอร์ดนะครับ NUBWO Mechanical นะครับอ่า ULTIMATE NK หกสิบ นะ ก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ในกล่องเปิดมานะครับ จะมีแบบนี้ให้นะครับ ก็เป็นแผ่นโปรแกรมนะครับ แผ่นหนึ่งเป็นแผ่นเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ Quick Guide นะครับ ก็เป็นคู่มือนะ นิดหน่อยให้ดูกันแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็แถมสติกเกอร์นะ NUBWO X Series นะครับสองอันแบบนี้นะครับ ครับหน้าตาของคีย์บอร์ด NUBWO นะครับ Ultimate เอ็น เค หกสิบ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็สวยงามนะ ตัว body นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น Gold Plate เอ่อ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แบบนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงนะอ่าด้านหลังของ คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม อ่า ตรงนี้นะครับเป็น เอ่อที่ดึง keycap นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็มี ตัวปรับระดับคีย์บอร์ดนะครับ มี สอง ระดับด้วยกันนะครับ มีอันนี้นะ ระดับ แล้วก็อันใหญ่นะครับ อันนี้ อ่า ตัวด้านหลังก็เป็นพลาสติกนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเป็นร่องเอาไว้ลอดสายนะครับ มันจะมีมันจะลอดไปทางซ้ายขวาตรงกลางได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูกันนิดนึง สมมุติว่าจะออกทาง ซ้ายนะ ก็ออกอย่างนี้นะครับ สายก็จะลอดไปทางซ้ายแล้ว ตัวสวิตช์นะครับ สวิตช์ของ คีย์บอร์ดนะ เป็น Blue Switch นะครับ อ่า เป็น Blue Switch นะครับของ OUTEMU นะ หน้าตาสวิตช์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า หน้าตาสวิตช์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โหมดไฟนะครับ โหมดไฟของเอ่อ เอ็น เค หกสิบ นะครับ มีทั้งหมด สิบแปด โหมดไฟด้วยกันนะครับ ก็กดฟังก์ชันนะครับ ตามด้วยปุ่ม insert ปุ่ม home page up นะครับ ปุ่ม delete ปุ่ม end แล้วก็ page down นะครับ แต่ละปุ่มมี สาม โหมดนะครับผม ก็มีทั้งหมด สิบแปด โหมดไฟด้วยกัน ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโหมดที่หนึ่ง โหมดที่สองนะครับ โหมดที่สามนะครับ โหมดที่สี่นะครับ โหมดที่ห้านะครับ โหมดที่หกนะครับ อ่า อันนี้โหมดที่เจ็ดนะครับผม โหมดที่แปดนะครับ โหมดที่เก้านะครับ ก็เป็น Raindrop นะครับผม โหมดที่สิบนะครับ ก็ เป็นไฟแบบสเปกตรัมนะครับ วิ่ง นะครับผม โหมดที่สิบเอ็ด อ่า โหมดที่สิบสองนะครับ โหมดที่สิบสามนะครับผม สิบสี่ครับ สิบห้านะครับ โหมดที่สิบหกครับ โหมดที่ สิบเจ็ด นะครับ อ่า สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็โหมดที่ สิบแปด นะครับ โหมดสุดท้ายนะครับผม แล้วก็ ตัวคีย์บอร์ดสามารถ custom ไฟได้ด้วยนะครับผม จริงๆมัน custom ได้บนคีย์บอร์ดนะครับ แต่ว่าไป ไปปรับแต่งในโปรแกรมง่ายกว่านะครับ ตัว Arrow นะครับ เป็น เป็น ตัวปรับแสงนะครับของโหมดของไฟนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนทิศทางของไฟนะ อ่า นี่ กด ฟังก์ชัน arrow ซ้ายนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนทิศทางของไฟเป็นแบบหนึ่ง แล้วก็ arrow ขวาก็เป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ เพิ่มไฟลดไฟนะครับ แบบนี้ เพิ่มความเร็วของไฟ แล้วก็ลดความเร็วของไฟก็คือกดฟังก์ชันนะครับ ตามด้วย เครื่องหมายบวกกับลบนะครับ ตรงแป้นพิมพ์นะ ไฟก็จะเร็วขึ้นนะครับ แบบนี้ ถ้ากดลบนะครับ ไฟก็จะช้าลง อ่ะ เดี๋ยวให้ฟังเสียง ของ คีย์บอร์ด Ultimate เอ็น เค หกสิบ ตัวนี้นะครับ นิดนึงนะ ก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เนื้อเสียงจะออกแหลม นะครับ แหลมกว่าเคลนะ ที่เป็น OUTEMU Switch นะครับ น้ำหนัก ในการกดปุ่มก็คล้ายๆเคลนะครับ แต่เสียงจะแหลมกว่านะ ก็จะมีฟังก์ชันที่เหลือนะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันมัลติมีเดียนะครับ ก็คือกดฟังก์ชันแล้วตามด้วยปุ่ม เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็มี ฟังก์ชัน Lock Window นะ ก็กดฟังก์ชันแล้วตามด้วยปุ่ม Windows นะครับ ก็คือการล็อก Windows นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็น N-Key Rollover นะครับ ก็คือกดปุ่มพร้อมกันได้ทุกปุ่มบนคีย์บอร์ดเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยว ให้ไปดูโปรแกรมกันนะครับ หน้าตาของโปรแกรมนะ ครับ นี่คือหน้าตาของซอฟต์แวร์นะครับ ของเจ้า NUBWO Ultimate เอ็น เค หกสิบ นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ซับซ้อนมากนะ อย่างแรกนะครับ ก็ดูด้านบนกันก่อน มีโปรไฟล์นะครับ ทั้งหมด สาม โปรไฟล์ด้วยกัน เราสามารถ ตั้งค่า ได้ สาม โปรไฟล์นะครับ ต่อมาก็คือตรงนี้นะ เป็นฟังก์ชันมาโครนั่นเองนะ คลิกขึ้นมาปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวลองเซตมาโครให้ดูกันนะ ก็กดเครื่องหมายบวกนะ มันก็จะมี macro name ขึ้นมานะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับผม แล้วก็ กด Record ครับ แล้วก็พิมพ์คีย์ที่เราต้องการนะครับเข้าไป แบบนี้นะครับผมแล้วก็ กด record อีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นการ stop record นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ จะเป็น delay time ของ คีย์แต่ละตัวนะครับผมตอนนี้มันอยู่ที่ห้าสิบนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แบบนี้นะครับผม ด้านล่างนะครับตรงนี้เป็น number of cycle หมายถึงว่า เราต้องการให้มาโครชุดนี้ออก กี่ครั้งนะครับในการคลิกหนึ่งครั้งนะครับผม ตอนนี้ตั้งไว้ที่หนึ่งก็คือหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็แล้วเราก็ เมื่อเซตมาโครเสร็จนะครับเราก็กดตกลงนะครับ แล้วก็ apply หนึ่งครั้ง นะครับก็ เป็นการเซฟมาโครนั่นเองนะ แล้วจากนั้นนะครับเราก็มาที่ปุ่มที่เราต้องการจะเซตเข้าไปนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นผมจะเซตเข้าไปที่ปุ่มหนึ่งบนแป้นพิมพ์นะแบบนี้นะครับ เราก็มาเลือก มาโคร นะครับตรงนี้ แล้วเราก็เลือกอชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับมาโครที่ชุดมาโครที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็กดโอเคนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ปุ่มหนึ่งมันไฮไลท์สีไว้นะครับแบบนี้ พอชี้ปุ๊บ มันจะเขียนว่าหนึ่ง key set macro แล้วก็ตามด้วยชื่อที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็กด apply หนึ่งครั้งครับผม มันจะเป็นการตั้งค่ามาโครเข้าไปในปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ test ให้ดูกันนิดนึงนะครับผม อ่ะผมกดปุ่มหนึ่งที่เราเซตมาโครเมื่อกี้นี้นะครับเข้าไปนะครับปุ๊บมันจะออกหนึ่ง สอง สามนะครับก็คือ ผมเซต ผมตั้งค่ามาโครไว้เป็นหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็จะออกแบบนี้ นะครับผม อ่ะคร่าวๆของมาโครก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ เอ่อถ้าเกิดว่าเราต้องการจะ ทิ้งปุ่มมาโครปุ่มนี้นะครับผมก็กด restore default ได้เลยนะครับ อ่ะ ตัวตัวสีที่ไฮไลท์เมื่อกี้ก็จะหายไป นะครับ อ่าต่อมานะครับ อ่ามาดูในส่วนตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เป็น ยู เอส บี report rate นะครับก็คือความถี่ของการส่งสัญญาณของของ ยู เอส บี นะครับผม มีสี่ state ด้วยกันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเฮิร์ตซ์ สองร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์ ห้าร้อยเฮิร์ตซ์ แล้วก็ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับ การส่งสัญญาณก็ ส่วนใหญ่เราจะใช้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยกันอยู่แล้วนะครับ มาดูตรงนี้นะครับตรงนี้ถ้าติ๊ก ตรง Live ตรง Live ตรงนี้นะครับก็คือโหมดไฟนั่นเอง เราสามารถมาตั้งค่าโหมดไฟได้ตรงนี้นะครับผมพอกดตรงส่วนของ dropdown ตรงนี้นะครับ ก็จะมีโหมดไฟโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับทั้งหมดสิบแปดโหมดไฟก็คือที่ที่กดได้ บนคีย์บอร์ดเมื่อกี้นะครับก็มาอยู่บนโปรแกรมตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผม มีทั้งหมด สิบเก้า นะครับ ไม่ใช่ สิบแปด นะ ในโปรแกรมนะครับ โหมดที่ สิบเก้า มันคือการ config เป็นการ custom ไฟเองนะครับผม วิธีการก็คือวิธีการ custom ไฟนะครับ เราก็เลือก โหมดสุดท้ายนะอ่ะพอเลือกโหมดสุดท้ายปุ๊บมันหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟ เรามาลองมาลอง config ไฟกันนะครับ ก็อย่างแรกก็คือเลือก color กันก่อนนะครับสมมุติว่าผมเลือกเป็นสีแดงนะอ่ะมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านด้านล่างเนี่ยเป็นโหมดไฟที่เขา fix ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็น เอฟ พี เอส เอ็ม เอ็ม โอ MOBA แล้วก็ อาร์ ที เอส นะครับอ่ะผมจะเปลี่ยนในโหมดของ เอฟ พี เอส แล้วกันนะครับอ่ะสมมุติว่าผมต้องการจะให้ปุ่ม E ติดด้วยไฟติดนะครับ เราก็ติ๊กที่ E นะครับ ปุ่ม T ปุ่ม F นะครับ Z อย่างนี้อ่า Z X C อย่างนี้นะครับ ก็คือตรงเนี้ยตอนเนี้ยเอ่อผมติ๊กไฟสีแดงนะครับ เข้าไปตามปุ่มที่ใส่ไปเมื่อกี้นะครับ แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าของคีย์บอร์ดกันนี่นะครับ ก็ไฟก็จะติดแบบนี้ขึ้นมา เป็นสีแดงนะครับอ่าถ้าเราต้องการจะลบออกนะ ก็มาติ๊กที่ tool ตรงนี้นะครับ เป็นรูปอย่างลบนะครับ ก็ติ๊ก แล้วก็ไปลบออกนะครับ ปุ่มที่เราไม่ต้องการนะ ไฟก็จะดับลงนะครับ แบบนี้ อันนี้คือการ custom โหมดไฟเองนะครับผมตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้เป็นการปรับแสงไฟนะครับ ให้สว่างขึ้นแล้วก็มืดลงนะครับ ตรงนี้นะ brightness นะครับคร่าวๆของหน้าตาของของเจ้าโปรแกรมนะครับ ของ NUBWO Ultimate เอ็น เค หกสิบ นะครับ ก็น่าก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ของเจ้า เอ็น เค หกสิบ กันนะครับ ตัวพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีที่ปิดให้นะ ตัวหัว ยู เอส บี เนี่ยเป็น Gold Plate นะครับ แบบนี้ สายเป็นสายถักนะครับ เส้นค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็มีตัวกรองสัญญาณนะครับ แบบนี้ อ่า ก็มีที่รัดสายให้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สายจะยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรนะ ก็ค่อนข้างยาวนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้าคีย์บอร์ด Mechanical นะครับ ของ NUBWO นะ ชื่อรุ่นนะครับ Ultimate เอ็น เค หกสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นคีย์บอร์ดที่ทางค่าย NUBWO เนี่ยทำออกมาได้น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็ความรู้สึกในการกดนะ ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ เสียงก็ค่อนข้างดังนะ ด้วยความที่มันเป็นสวิตช์ OUTEMU นะครับ มันก็จะดังกว่า Kailh นะ แต่ว่า น้ำหนักในการกดเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจเจ้าคีย์บอร์ด เอ็น เค หกสิบ นะครับ ตอนนี้ก็ มีขายแล้วนะครับที่ ร้าน KGGIT ของเรานะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ KGGIT Gaming Gear นะครับผม แล้วก็สั่งซื้อได้ทาง เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เค จี จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผมหรือ ถ้าน้องๆคนไหน สนใจที่จะมาเลือกชมสินค้านะครับ ที่หน้าร้านของเราก็ มาเลือกชมได้ที่ เซียร์รังสิตนะครับ ชั้นสามนะครับปทุมธานีของที่นี่เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ พี่แล้วก็ทาง KGGIT นะครับ แล้วก็ เจ้าคีย์บอร์ด NUBWO นะครับ Mechanical Keyboard Blue Switch Ultimate NK หกสิบ ตัวนี้นะครับ ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับการรีวิวสินค้าครั้งหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ